ควรจะมาทำค่ะแม่
เลี้ยวซอยหน้านะครับ
ค่ะซอยหน้ามันจะได้ไม่ติดตรงนี้มีตลาดนัด
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอีก2 ปีจะกลับมาอยู่แถวนี้อยาก
อ่า
จะรู้จักคุณอีกเผื่อได้ใช้บริการอีกอยากจะอัปเดตชีวิตเนาะ
ได้ ครับผม
ช่วยบอกเบอร์โทรหน่อยเบอร์อะไรคะตอนนี้
อ่า 093
093
150
150
8595
8595ชื่อคุณอะไรคะ
ชัยยุทธครับ
ชื่อคุณชัยยุทธ
ครับ
นามสกุลอะไรคะ
สงวนโศกครับ
เออสงวน
ดี ทุกวันนี้ผมอยู่กับแม่ผมเลี้ยงแม่ผมสบายผมวางแผนชีวิตผม
อ๋อ
ให้รัดกุมให้มันมั่นคงอ่ะเราไม่เวอร์ไม่ตามเขาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหการกินอยู่ก็อุดมสมบูรณ์เลี้ยงแม่อย่างดีให้ค่าตัวแม่ไปใส่บาตร
แล้วคะ อ๋อไม่ได้
แม่อยากกินอะไรบอกเราเราจัดให้หมดเลยผมก็มาอยู่กับแม่ผมมาเลี้ยงแม่ผมเนี่ย
แม่อยู่ที่ไหนคะ
เนี่ยอยู่รังสิตเนี่ย
อยู่รังสิตอายุเยอะหรือยังคะ
อ่า อ๋อ84
อ๋อดีจังเลยนะเลี้ยงแม่
ครับพอแฟนผมตายผมก็เลยอยากได้อะไรผมก็ปลงหมดเลยนะ
เนาะ
ผมกลับมาดูแลแม่ผมดีกว่าบ้านปลายเดี๋ยวแม่ผมก็จากผมแล้วอยากได้อะไรขอให้บอกผมให้
อ๋อ จริงๆทำไม